โอเคครับวันนี้ก็อยู่ผม TEENZING ครับผมวันนี้เราก็จะมาวัดจีครับผมคันนี้ มีคนว่าวัดจีได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวจัดให้ไม่รู้ว่าจีจะขึ้นไหมนะ นี่ มากับเสียคนซิ่งครับผมวันนี้ โอ้โห <laughs> มันอ่านเนาะ
เฮ้ยเราไปทางนี้เราจะโดนโดนยิงหรือเปล่า
อยากโดนยิงอ่ะเออ <laughs> ชิวเกินอ่ะ <laughs>
ว่าไง
เอาอีกแล้วค้างคือเก่าอีกแล้ว
ฮะ
ค้างเหมือนเดิมมาที่สามเหมือนเดิมเป๊ะเลย
มันของขาดเนาะ
ฮะ
หาแอปเอ้ยนี่เดี๋ยวนะ นี่ที่ต้องกดตัวนี้
เอาบอก
กดสตาร์ท ไปใหม่อยู่บ่เลยว่าไปทางอื่น
ไปทางตำแยปะ
ฮะ
ไม่อยากลองทางนี้นะแม่งรถดัดชิบหาย
มีอะไรจะบอก
อ่ะ
อยากโดนยิง
เอาไม่หลับเอาดิอ่ะเอาเลย
มันจะเอาปืนทองมา ปืนทองที่บ้าน
<laughs>
และนั่นก็คือธุรกิจสวนน้ำครับ
ใช่ครับธุรกิจ
เฮ้ยไม่ใช่สวนน้ำลงน้ำ
ลงน้ำ ขวยบ่ทัน แต่ว่าถึงว่าถ่ายถ่ายมันดีขึ้นอยู่แต่ จีพีเอสมันแปลกว่ะ
จังวะ นี่เข้าไปเลนนี่ตรงไป
ฮะ
เข้าไปเลนนี่ตรงไป
<coughs> หาว่ากู
ถามว่าเออทำไมถามว่าผมผมไม่เล่นด้วยเลย แบบแบบแบบทำไมผมไม่หมอบด้วยเลยอย่างนี้ กูเสียวแกนข้อขาดว่ะ
ใช่ครับ โอม นี่ขายท่อนี่
หาทอว่ะ
เออ
ไม่เอาดีกว่ากว่าจะเก็บเงินซื้อได้
ขายท่อนี่เอาเลย
อ่าครับใครอยากได้สนใจทักมาพันห้าพอ
นะครับประมาณพันแปดนะผมก็จะเป็นเงินไปเก็บนี่
พันห้าพันถูก
พันแปด เดี๋ยวทำสีให้ใหม่เลยนี่ขัดคอให้ด้วย
ใส่ต่อดีอ่ะวางงานเฮ็ดงานใส่ต่อดี
เงิน
เอ้ยวันนี้ว่าจะรถเฮีย หามมาสิบอก
สิบ
เออ
ได้ร้อยยี่สิบหกเองวะ ไม่วิ่งโอ้เรียนอย่างได้ร้อยยี่สิบหกเอง <coughs> แต่ทำไมแกะแกะ ทำไมเริ่มแรกทำไมเวทเวทไม่อันนั้นเหรอ
เดี๋ยว
แล้วทำไมแกะครั้งเดียวทำไมมันเป็นไปเลยล่ะ
เปลี่ยนใหม่ไปแล้ว หาทีนทอนกันแล้ว
โบวิ่งเลย
บ่
เออไอ้ร้อยยี่สิบหกเอง
ไอ้ว่าถ่ายถ่ายบ่วีดว่ะ
นั่นดิ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนคอมันนะ
ว่าสั่นละว่าสั่นก็ลองไล่ฝาใหม่บ้าง
ฟ้ากับ
ก็แบบกำลังอะไรเป็นถ่ายมันก็ดันๆเลย
นั่นแหละเพราะว่า บ่บ่บ่กำลังอะไรนี่ที่มันคอเลยข้อหน่อย
ว่าสั่นละ
ไอ้ไปใส่ข้ออะไรสื่อถามสื่อข้ออะไรกันมา
นั่นมัน
เพราะว่าข้อมันหน่อยเว้ย ทั้งพ่อทอรู้ได้
แต่ก็ถามว่าเกียร์สี่เดินบ่มันก็เดินดีกว่าตัวนั้นอยู่เว้ย
แต่แต่มันแต่มันบ่ค่อยวีนเนาะ
ฝาตัวนั้น แต่กับแต่แต่แต่ที่ฟังเสียงเสียงดูดอากาศมัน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 ก็ดีดีมันมันมันดีกว่าตัวนั้นอยู่
อืม
แต่ผมว่าระยะทางหมอมามันต่ำๆเอง
อืมน่ะสันเนาะ
แต่หลังเองรู้สึกว่าบ่สุดเลยมันบ่มันอ่ะ
ประมาณประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยเมตร
อืม
เฮ้ยฮอดโลอยู่บ่เกือบโลเนาะ
เพราะว่าตอนตอนกลับแต่ตอนกลับมันฝุ่นหนาไม้ร้อยห้าสิบนะถ้าไหลถ้าออกแบบเต็มเต็มแบบขึ้นรถแข่งมันมันบ่ได้นะ
อืม
<coughs> มันมันมันบ่แล่น
ไปเฮ็ดกล่องกล่องเดิมเนี่ย
ฮะ
กล่องเดิมตัดซ้ำเดิม
ของเดิมแต่เดิมอ่ะ
เพิ่มเพิ่มเลื่อนน่ะเพิ่มเรือน
อืมเทอมเลื่อนแล้วก็
เพิ่มเรือนแล้วก็เปลี่ยนข้อทอใหม่เบิ่งลอง
แค่นั้น
ฝาเดิมละได้อยู่ฝา
ฝาตัวนี้ได้อยู่แต่ก็ แต่ก็ แกแกสีบ่บ่บ่ย่อนเด้
บ่ย้อนดอกฟังฟังเสียงฟังเสียงอยู่มันมาอยู่
บ่ย่อนคือตัวคือตัวนั้น นั่นมันก็โวอยู่แต่เนี่ยมันลอยนะ
อืม รถรถกัดเบาอยู่เลย
แบบบ่อันตรายอยู่แต่กับที่ฟ้าที่ขับก็บ่เป็นหยังเด้
ก็บ่เป็นหยังเลยก็ปกติเนาะ
น่ะ
มันแล้วแต่คนขับ
ก็เอ้ยสวัสดีที่เรื่องกดไลค์กดแชร์
เอ้ยฝากช่องผมด้วยฝากช่องผมด้วย
ก็ฝากช่องเอ่อโอมซิ่งนะครับผมก็ตอนนี้จะแสนซับแล้วครับผมก็
เฮ้ย
เอ่ออีกนิดเดียวครับผมก็จะแสนซับแล้ว
แสน sub แสน sub ผมไม่มานั่งอยู่งี้หรอก
ฮะ
แสน sub ผมไม่มานั่งอยู่งี้
<laughs>
แสน sub ผมไม่มานั่งบ่นว่าคลัตช์ผมลื่น
ตอนนี้ เออเสียโอมปั้นร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ
โอ้ฮาวายเว้ย
ถ้าแสนซับอะ
แสน sub โอ้ยสื่อรถยนต์ขี่เหรอเว้ย
เงินเงินไอ้ครับว่าไอ้นี่
เอารถยนต์มาวัดจีเหรอ
ฮะ
เอารถยนต์มาวัดจี
แมนรถยนต์มาวัดจี สุดครับผมไปแล้วอิสสาวอ่ะ
สาม